สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ ธรรมะของพระพุทธเจ้า เข้าใจง่าย ใช้ได้จริง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสำคัญมาก เรื่องที่ทุกคนล้วนเจอในชีวิต อิสรภาพทางใจ คำถามคือ จริงหรือที่ไม่มีใครทำร้ายเราได้ ถ้าใจเราไม่ยอม อิสรภาพทางใจคืออะไร อิสรภาพทางใจหมายถึง ความเป็นอิสระจากความทุกข์ที่เกิดจากจิตใจเราเอง ไม่ใช่อิสรภาพจากโลกภายนอก แต่เป็นอิสรภาพจากสิ่งที่ใจเราปล่อยให้ผูกมัด เช่น ความโกรธ ความกลัว ความเสียใจ ความน้อยใจ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ยอมให้มันควบคุมใจเรา มันก็ไม่สามารถทำร้ายเราได้จริงๆ พระพุทธเจ้าสอนอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ไม่มีใครทำร้ายเราได้ ถ้าเราไม่ยอมให้ใจเราเป็นทุกข์ หมายความว่า แม้จะถูกทำร้าย ถูกดูถูก หรือถูกปฏิเสธ ถ้าใจเราไม่ยอมรับความเจ็บปวดนั้นเป็นตัวตนของเรา เราก็ยังมีอิสรภาพ ความเจ็บปวดทางใจจึงเป็นเรื่องของการตอบสนอง ไม่ใช่แค่เรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตัวอย่างในชีวิตจริง ลองนึกถึงเวลาที่มีคนพูดจาไม่ดีใส่เรา ถ้าเราโกรธ เคือง และเก็บไว้ในใจ นั่นแปลว่า ใจเรายอมให้เขาทำร้ายเรา แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ไม่ตอบโต้ ไม่เอามาเป็นตัวตนของเรา แม้คำพูดนั้นจะยังอยู่ ใจเราก็ยังอิสระ นี่คืออิสรภาพทางใจที่พระพุทธเจ้าสอน ฝึกใจให้เป็นอิสระ แล้วเราจะฝึกใจให้มีอิสรภาพได้อย่างไร รู้ตัว สติ รู้ว่าตอนนี้ใจเรากำลังโกรธหรือเจ็บปวด ไม่ยึดติด อุปาทาน เข้าใจว่าความรู้สึกนั้นไม่ใช่ตัวตนของเรา ให้อภัย เมตตา ให้ความเมตตากับตัวเองและคนที่ทำร้ายเรา ฝึกปล่อยวาง ไม่ยึดติดกับเหตุการณ์หรือความรู้สึกนั้น อิสรภาพทางใจ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือยากเกินไป มันเริ่มจากการไม่ยอมให้ใจเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนว่า ใจที่เป็นอิสระคือความสุขที่แท้จริง ขอให้ทุกคนเริ่มฝึกใจในวันนี้ เพื่อเป็นอิสระจากความเจ็บปวด และมีชีวิตที่สงบสุขขึ้นทุกวันครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการ ธรรมะของพระพุทธเจ้า เข้าใจง่ายใช้ได้จริง ถ้าคุณชอบตอนนี้ฝากแชร์ให้เพื่อน หรือคนที่คุณรักได้ฟังด้วยนะครับ และขอให้คุณมีอิสรภาพทางใจในทุกๆวัน